แทงลูกของคนในแก๊งแก๊งผมนี่แหละ
อ่า อ่า
แล้วทีเนี้ยคนของผมคนในแก๊งผมที่ชื่อสมรวยก็เอามาเชแดงอ่ะไปตีเซิร์คครับสองที
อ่า อ่าอ่า
อ่ะนั่นแหละครับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเซิร์คก็มาเล่าว่า คือของที่อยู่ในเบลในตัวเบลล่ามันเป็นของของเซิร์ค
อืม
เซิร์คก็เลยแบบไม่อยากให้ปล้นอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ยิงยิงยิงในรถลงมาให้หน่อย
กลางเป็นไงบ้างอ่ะ
เฮ้ยมึงว่างอยู่แล้วไม่ใช่หรอมึงมึงว่างอยู่แล้วแล้วก็ไปล่าข้างหัวมึงเอา
เคสที่อุ้มอยู่เคสเดียวกันใช่ไหม
ว่างครับว่างครับ
อาวุธเออมึงเอาอาวุธหายหมดตัวเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ทั้งสองคนเลยใช่ไหมครับ
เออ
ลุงรู้ข่าวหรือยังครับว่าเราจะมีไฟท์ใหญ่ครับลุง
ว่า เออยังเลยว่ามาดิ
เอ่อ เดี๋ยวอาจจะต้องคุยหลังนี้หมายถึงว่ารายละเอียดนะครับแต่เรามีนัดซัดกับซัดกับ
อ่ะมึงบอกเล่ามาสิไอสัตว์
Diamond Head ร้อยห้าสิบใบครับลุง
อ่าเรื่องอะไร
เงินเดิมพันสามสิบล้าน
อ่าเรื่องอะไร
ถ้าเรื่องอะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่มันมามาทำเซิร์คครับลุง ลุงลุงต้องไปถามเซิร์คต้องไปถามเซิร์คเองครับว่าเรื่องอะไรครับ
อ่าทำเพราะอะไร ไม่ถามมึงอ่ะมึงรู้มึงรู้กูรู้ว่ามึงรู้มึงพูดมา
เออคือให้เซิร์คเล่าดีกว่าครับลุงเรื่องนี้
ไม่มึงอ่ะมึงอ่ะเล่ามา
คือคือเอาถ้าถามผมผมจะตอบเขาว่าเออมันทำเพื่อนเราครับลุงมีแบบนี้มันทำมันทำเซิร์คครับลุง
แล้วมึงไม่เล่ามึงลงรถไปเลยไอสัตว์ไป
มันทำเซิร์ค
จะเล่าไหม
เอ่อคือมันไปปล้นของเซิร์คครับมันไปปล้นของเซิร์คเซิร์คไปฟาร์มแล้วก็มันไปปล้นของเซิร์คครับ
ไม่มีทางที่มันปล้นไอ้เซิร์กอย่ามาตอแหล
คือเซิร์คไปฟาร์มกับเอ่อประชาชนครับแล้วก็มันก็ไปปล้นของเซิร์คที่อยู่ในตัวประชาชนครับลุง
อ่าฮะอ่าฮะ
ประมาณนั้นครับ
อ่า เจริญเจริญด้วยไอ้เหี้ย อืมแล้วก็มือก็ตกรถไปด้วยไอ้ควาย แคสเหรอ เคลียร์เงินหมด อืม ในเทสลาไม่ล็อกด้วยประเด็น เอาถ้ามันไม่ยิงอ่ะไอ้เหี้ย โอเค เหี้ยเทสลา ห่วย เยี่ยม เยี่ยมโก ชนเทสลาไอ้สัตว์ หน้าหงายไปเลยไอ้เหี้ย ให้ตามยังไงมันหนีไปละไอ้เหี้ยชนทีรถตัวเองปิ้นลังกาไปไหนก็ไม่รู้ ตามยังไงก่อน แดกไปเลยนะดิโพน่ะอยู่ในตัวผมครับ แดกทิ้งไป เนี่ย
ไม่รับกูพิงแล้วพี่ไม่รับกูพิง
อ่ะอี ไออีจ๋า
รถอะไรอ่ะ
อะไร
ขับรถอะไรอ่ะ
ฮานไง ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้สัส
ได้สะพานมันหลบอยู่เนี่ย
ลงนะกูต้องลงนะ
ลงไฮเวย์
สกอร์เท่าไหร่อ่ะสกอร์เท่าไหร่อ่ะ
ไฮเวย์หลังโรงพยาบาลแตกสามแล้วอ๋อ ข้างล่างว่ะ
ไม่มีใครไปถามสกอร์ทีทีเลย
ต้องเหินระเบิดอ่ะต้องเหินระเบิดอ่ะมันลงไปต้องเหินระเบิดอ่ะ
ใครอยู่ในเมืองไปถามสกอร์ทีทีหน่อย
ผมไปถามให้เดี๋ยวผมอยู่ใกล้ ครู
บ้างพี่
มันเล่นถึงกี่โมงอ่ะ
ครับลุงเที่ยงคืนครับ
เอรีคือจบ
นางสอนอ
แคทครับลุง
เออ
โอ้โหโห
ตำรวจมันมาเติมเยอะ
ใครอยู่ในเมืองบ้างวะ
รถมึงอย่าพาวนะไอ้สัตว์
ได้ครับลุงไม่ได้เผาครับ
สเตเดียมสามศพ
แบลลี่ลงเขามายังอ่ะ
เออกำลังไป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 
อะไรนะ
ใกล้จะจบสิ้นละ
เบลลี่ลงมายังนะ
ลง
กำลังลงใช่ปะ
มันมีตำรวจมาเติมไง
จะได้ขึ้นไปแทนต่อตำรวจไปหมดแล้วใช่ปะล่ะ
นั่งสี่นะเว้ยฮอมันนั่งสี่นะข้างบนน่ะ
เอาปะฮอ
อยู่ตรงลานจอดรถนะครับลุง
อืมอืมอืม
ฮออยู่ตรงตึกลุงลำนึงนะตึกลุง
มาติน
เออเนี่ยมันไล่ผมอยู่พี่ทิ้งสามล้อเรา
โอเค
ใต้สะพานเพื่อนเราเป็นกันบ้างเนี่ย
ไหวไหมเนี่ย ก็น่าจะไม่ไหว ไว้เปิดยื้
กลากลางอ่ะมีเทรดได้มาเทรดได้บ้างกลางกลาง
ยื้อเท่านั้นที่คลองโลก
ไหนวะไปไหนอะ ไปไหนแล้วอะ
เป็นโดนเป็นหนึ่งเคสป่ะ
ปืนอย่าร้องพี่
ไหนอะอยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันเฮดไอบอลอยู่ปะ
มา
ไม่อยู่ครับ
เกมเงียบไอ้เหี้ย
มาดิดิมึงมึงมานี่หน่อยดิมึงมานี่หน่อยดิมานี่หน่อยดิ มึงมึงรู้เรื่องปะที่ เจ เค ตีพวกมึงอะ
รู้เรื่องไหม ผมไม่ได้รู้เรื่องคร่าวๆลุงรู้แค่คร่าวๆครับ
มีใครรู้เรื่องบ้างลองไปถามคนด้านหลังดิมีใครรู้เรื่องมั้ง
อะไรผมถามไหม
ถักกับพวกนี้ง่ายสุด
พี่หวังอยู่ไหนพี่หวัง พี่พี่มาสเตเดียมได้ไหม มาสเตเดียมนะ ลุงเขาจะคุยด้วยอะไรไหมเล่าให้ลุงฟังหน่อย นี่ครับ แป๊บหนึ่งครับลุงกำลังมา
หายยังหายก็เฮียละ นั่งไอแคกๆอยู่น่ะ
ว่าไงครับลุง
เล่าให้ฟังหน่อยเดเล่าให้ฟังหน่อยเด
เรื่องที่ตีกันเหรอครับ
เออ
มันเกิดจากเออคนชื่อสมรวยอะครับ
เออ
แล้วกับลูกเขาลูกเขาอะชื่อลูกชุบ
อืม
แล้วเขามีปัญหากับผู้หญิง น่าจะชื่อเบลล่าครับหัวฟ้า
อืม
น่าจะเป็นคนของเซิร์กหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
อืม
เหมือนตอนนั้นน่ะผู้หญิงสองคนเนี้ยเขามีน่าจะมี story กันน่ะน่าจะแบบตีกันน่ะแล้วตอนนั้นเขาแทงกัน เหมือนซื้อสู้กันหนึ่งหนึ่งแล้วเนี้ยเบลล่าเขาชนะเขาชนะสองรอบแล้ว
อืม
รอบที่สามเนี่ยฝั่งลูกชุบอะเป็นฝั่งชนะ
อืม
แล้วลูกชุบเขากดปล้น
อืม
แล้วเนี้ยเซิร์กก็มาแบบว่าเหมือนเท่าที่เขาเล่าฟังนะเขามาพูดยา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 แล้วก็แทงเลยครับ
อ่าฮะ
แทงลูกของคนในแก๊งแก๊งผมนี่แหละ
อ่า
แล้วทีเนี้ยคนของผมคนในแก๊งผมที่ชื่อสมรวยก็เอามาเชแดงอ่ะไปตีเซิร์กครับสองที
อ่าอ่า
อ่ะนั่นแหละครับเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วเซิร์กก็มาเล่าว่า คือของที่อยู่ในเบลในตัวเบลล่ามันเป็นของของเซิร์ก
อืม
เซิร์กก็เลยแบบไม่อยากให้ปล้นอะไรประมาณนี้ครับ
อืม แล้วมึงจัดการกับคนนั้นยังไงอ่ะ
คนไหนครับคนไหน
คนที่ โดนอ่าโดน ไอ้นั่นอ่ะ ของไอ้เซิร์กอ่ะ
เออมันเป็นเรื่องของของประชาชนเขาอะครับผมเลยไม่ยุ่งครับ
เอ้ยไม่มัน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 ยุ่งได้จริงๆเพราะว่ามันทำให้เรามาตีกันนะ
ขาตี เองอะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเขาเพราะว่าผมปล่อยให้เขาตีกันเองครับเรื่องลูกลูกของเพื่อนผมอะไอ้ลูกของลูกผมอะ
มีโทรศัพท์ปะขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลย
นี่ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมึงไปไล่แทงไอ้เซิร์กต่อใช่ปะ
ผมไปถามที่ไปหาเขาที่กลาดกลางครับว่าทำไมถึงต้องต้องแทงครับอะไรประมาณเนี้ย ว่าทำไมต้องแทงเออลูกของลูกผม
อ่าอ่า
เขาก็เล่าเรื่องว่าเออของในตัวของเบลล่าเป็นของของเขาที่เขาไปฟาร์มมาด้วยกันนะครับ
อืม
ใช่ประมาณนั้นแล้วทีนี้มันก็เลยแบบ เกิดเหตุการณ์นิดนึงผมก็แบบเออเดี๋ยวนี้ทำไม เจ เค ถึงแบบผมว่าผมได้เองเลยผมเป็นคนพูดเองนะว่าทำไมแบบตกต่ำขนาดแบบต้องไปฟังกับผู้หญิงแล้วหรอเพราะว่าสิ่งที่ผมเคยเห็นมาเนี่ย เจ เค แทบจะไม่ยุ่งกับผู้หญิงไงครับ
แหม่ แหม่
ผมเป็นคนพูดเองผมยอมรับเลยผมเป็นคนด่าเองเลยอะ
อืมอืม
ตรงนั้นอะ
อืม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 
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับผมไม่ได้ยิน
ไม่ยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อเห็นขยับปากครับ
ก็ต้องล่าค่าหัวประชาชนนะเดี๋ยวต้องไปบอกทีซี
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆมัน ทำให้เราต้องตีกันด้วยครับ
ใช่ปะไปไปทีซีกันแล้วปะปะ
ยิงยิงยิงในรถมาให้หน่อย
เฮ้ยมึงว่างอยู่แล้วไม่ใช่หรอมึงมึงว่างอยู่แล้วแล้วก็ไปล่าข้างหัวมึงเอาอาวุธเออมึงเอาอาวุธหายหมดตัวเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นอะ
ทั้งสองคนเลยใช่ไหมครับ
เออ
ได้ครับลุง
ไอ้เจไม่พูดอีกแล้ว
ไม่ไม่ไอเจพูดแล้วไอเจพูดแล้ว
ไอ้จูโฮเคนั้นกูรีไม่ได้นะกูรีไม่ได้ตำรวจมา
ทางออกกระลาด
เนี่ยเหรอ
กระลาดไหนกระลาดกลางเหรอ
ใช่ใช่
เราตีคันนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่อาแปดสีดำ
อาแปดดำ
ว่าแล้วรถมาหนึ่ง
แปดดำไปทางไหน
ไปก็ตรงไหนวะเนี่ยทำไมกูแหลก
อย่าร้องอย่าร้องครับอย่าร้อง อย่าโอดครับอย่าโอด
นี่ตรงตรงไอ้จ๊อบจ๊อบอะจ๊อบ
กระลาดกลางหน้ากระลาดเหรอ
ใครจะเอาเคสป่ะมีใครจะเอาเคสป่ะ เอาไปรีเมคอ่ะมีใครจะเอาเคสป่ะ
เอาเอามาดิมาดิมาดิ
เจอบ้านเจอบ้านเจอบ้าน
เจอบ้านโชค
หน้าบ้านหน้าบ้านพี่โชค
แก
ป่ะตรงจ๊อบแจ๊บอ่ะเพื่อนตีอยู่ตรงจ๊อบแจ๊บอ่ะ
โยนไวจริงพวกเคส
แล้วไม่ต้องมา
อะไรพี่เคสพี่เรียบร้อยไปละเกือบเออแต่ก็ไม่เออ
เคสผมก็เก็บเออ
อาทีเอง
เฮียอุ้มแล้วโคตรเปียก
อะไรนะ
เรียกทีซีหน่อยเดี๋ยว เรียกเพลงนี้น่าโดนลิขสิทธิ์มากเลย
ครับ
อยากตั้งค่าหัวครับ
ตั้งค่าหัว
ประชาชน
เรื่องอะไรครับ
เอ่อทำให้ story ผมเอ่อทำให้ผมมีเรื่องกับไดมอนด์เฮดครับ
อ๋อคือโอเคผมได้รับทราบเรื่องเมื่อวานของ เจ เค กับ Diamond Head ละ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือมีชื่อไหมครับต้องมีชื่อที่ถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ Diamond Head มาบอกครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันน่าทีซีน่าจะรู้แล้วมั้งทีซีน่าจะรู้อยู่แล้วปะผมไม่จำเป็นต้องพูดหรอก
รู้เรื่องที่เกิดขึ้นครับแต่ว่าไม่ชื่อของไม่รู้ชื่อเต็มครับ
ไม่ชื่อ ชื่อ
ต้องไล่ชื่อเต็มๆมา
แป๊บนึงนะ ไอ้เป๊ปเป๊ปอยู่ปะ
อยู่ครับ
มาทีซีหน่อยดิ
ครับลุง
โดนตำรวจไล่คันหนึ่งนะตรงบ้านเสาร์อาทิตย์ใหม่
อ่าโอเคก็คือเรารู้ว่าประชาชนอ่ะมันเริ่มจากประชาชนก็คือญาติของทั้งสองฝ่ายมีเรื่องกันถูกไหมแล้วทำให้แก๊งมาตีกัน
ไม่ใช่ญาติผมครับไม่ใช่ญาติผม
อ่าโอเคไม่ใช่ญาติแต่มันตีกันเพราะประชาชนนั่นแหละเรื่องมันเริ่มจากประชาชนเท่าที่ได้ยินมาครับ ก็คือทางทางอ่าคุณลุงเขาจะล่าค่าหัวประชาชนสองคนนั้น
อ๋อ
อ่าก็เดี๋ยวรอคุณลุงเอาชื่อมาก่อน
ครับลุง
บอกชื่อไปดิไอไอเนี่ยประชาชนที่มีเรื่องอ่ะชื่อแล้วก็นามสกุลอ่ะลาค่าหัว
ผมไม่รู้ครับไม่รู้ชื่อครับ
ไอ้นี่รู้ปะ
ผมรู้แต่ฝั่งผมครับ
เฮ้ยฝั่งมึงไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ก็ได้นะอันนั้นกูไม่ยุ่งไม่เกี่ยว
ไม่ถ้าถ้ามันจะได้บทลงโทษครับมันต้องได้ทั้งคู่ครับผม
เอ้ยไม่เกี่ยวดิ มันจะไปลงโทษของมึงได้ไงอ่ะไม่เกี่ยว
จริงๆเราสองคนไม่มันไม่จำเป็นต้องตีกันเลยครับลุง
นะก็ถูก
เรื่องเกิดเพราะว่าเป็นประชาชนผู้หญิงสองคนอ่ะ
ก็ถูก
มันเฮดมาด่าเราหนักอยู่ครับลุง
ใช่ครับผมผมบอกแล้วครับผมว่าผมด่าอะไรไป
เรื่องนั้นไว้ว่ากันไว้ว่ากันในไฟ
ใช่ครับ
หาคนรู้ชื่อมาดิไปไหมหาคนรู้ชื่อมาดิ
นะครับ
ก็ผมล่าแค่คนเดียวนะครับ ของผมล่าแค่คนเดียว อีกอันนึงก็ไม่รู้ให้ให้ทางนั้นจัดการเอาเอง
ถ้าลุงลุงเปิดค่าหัวให้ผมจัดการให้ไหมล่ะครับ
แล้วมันก็จัดการไปเลยจัดการให้หน่อย เพราะกูไม่ยุ่งอยู่แล้วกูแค่เปิดไปให้พวกมึงล่าเฉยมายืนยันให้ทีซีเฉย
ฮัลโหลครับ เออเลสรวมบ้านให้พี่หน่อย รวมรวมรวมคนรวมบ้านให้พี่หน่อยด่วนเลย
อ่าอ่าอ่า อืม
ไม่ผมแค่เปิดล่าค่าหัวเฉยครับไม่ยุ่งครับผมไม่ยุ่งครับแค่เปิดล่าค่าหัวไว้เฉยให้เดี๋ยวมันเฮเขาล่ากันเอง <coughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย แค่เปิดล่าค่าหัวเฉยครับ
อืมอืมอืม
ลุงแต่ผมต้องแจ้งก่อนนะครับ อย่างที่บอกคือผมเอารับเรื่องไปให้ยศใหญ่เขาตัดสินใจก่อนนะ เรื่องประชาชนตั้งค่าหัวครับเพราะตัดสินใจไม่ได้ แต่ขอจะ
แล้วยศใหญ่อยู่อยู่ไหมครับ
ชื่อไปก่อนยศใหญ่ตอนนี้คือแต่เฉยไม่อยู่ครับแดนนี่เขาตัดสินใจเรื่อง story ไม่ได้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอาเข้าไปคุยให้
ของั้นเข้าไปคุยก่อนเลยได้ไหมครับ
อ่าได้ได้
ก่อนที่ชื่อจะมา
ก่อนเลยโอเค
จะได้ไม่เสียเวลา
โอเคอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยว
อ่ะอ่ะแต่ลุงครับผมต้องแจ้งให้ทราบก่อน ไปถ้าเท่าที่ได้แจ้งมาเมื่อวานเนี้ยคือประชาชนสองคนนั้นอ่ะเหมือนเขาแทงเหมือนนะเขาจะแทงเล่นหรือว่ามีปัญหากันอยู่แล้วสองคนแต่เนี้ยเหมือนทางแก๊งทั้งสองแก๊งอ่ะได้เข้าไปแทรกแซงของเรื่องของประชาชน โดยที่ว่ามันกฎกฎมีแล้วว่าแก๊งอ่ะไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้ ลุงลุงพอเข้าใจอันนี้ไหมครับ
อืมแต่ Diamond Head เขาเล่ามาอีกอย่างหนึ่งนะ หรือว่า เจ เค ก็เล่ามาแบบว่าคือฝั่งนั้นมาแทงเซิร์กนะ แทงเซิร์กด้วยนะ
อ่าใช่ใช่ครับอ่าฝั่งนั้นอ่ะคือเท่าที่ดัมเบิลเฮดเล่าเท่าที่ เจ เค เล่าให้ฟังคือเซิร์กเขาบอกว่าของอ่ะมันเป็นเหมือนของเซิร์ก
ไม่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 มีทางไม่มีทางที่จะเป็นของของเซิร์กได้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วครับ ไม่เกี่ยวกันเลย
แต่แต่เจ้าตัวเป็นคนพูดเองครับเมื่อวานนี้เซิร์กอะครับ
อ่าผมมาเปลี่ยนใหม่นี่ผมหัวแก๊งครับ
อืม งั้นผมผมก็ต้องถ้าถ้างั้นคือถ้างั้นผมต้องเรียกประชาชนสองคนนั้นมามาด้วยครับถ้าได้ชื่อมาผมต้องเรียกมาสอบถามก่อนครับว่าที่สาเหตุที่ว่าแก๊งแก๊งสองแก๊งได้เข้าไปแทรกแซงน่ะคือมาสาเหตุจากอะไรผมถึงผมต้องต้องเรียกทั้งทั้งคู่มาด้วย
อันนี้ดูแลแก๊งหรือดูแลประชาชนเนี่ย ที ซี เนี่ย
อ่าดูดูดูแลแก๊งครับลุงแต่แต่มันกฎมันมีแล้วครับก็คือแก๊งไม่สามารถไปแทรกแซงกับประชาชนได้ ก็เลยจะบอกจะบอกตรงนี้ไว้ก่อนครับ เพราะว่าถ้าที่ฟังมาเหมือนเหมือนทางแก๊งไปไปเหมือนแบบไปแทรกแซงประชาชนเองเท่าที่ฟังมาจากเมื่อวานนี้นะครับลุง คือต้องแจ้งให้ทราบอย่างนี้ก่อนครับ คือเราเราไม่ได้ปกป้องประชาชนครับลุงแต่แต่แต่ที่ว่า
ไม่แต่เซิร์กแต่เซิร์กกับไดมอนเฮดมาบอกผมคือสายตาเดียวกันเลยนะ บอกว่าประชาชนอ่ะเข้ามาแทงเซิร์กก่อน
อ่าได้ได้ครับลุงได้ได้ได้
ถ้าถ้าประชาชนทำให้แก๊งเสียหายครับ อันนี้คือเราไม่ปกป้องอยู่แล้ว
เสียหายอยู่แล้วครับที่ทำเนี่ยทำให้ตีกันนี่ไงร้อยห้าสิบใบนี่ไง กับเงินสามสิบล้านเนี่ย
อยู่ครับได้ได้ครับ
อันนี้เสียหายปะ
คือคืออย่างที่บอกถ้าถ้าเรื่องถ้าทีซีทีซีรับตอนแรกครับ
ครับ
อย่างคนละอย่างที่ลุงบอกนะว่าเขามาแทงอ่ะเพราะว่าประชาชนก็แทงกันเอง แล้วอยู่ดีก็มีแก๊งไปแทงประชาชน แค่นั้นเลยครับที่ที่ได้รับเรื่องเมื่อวานนะ
อันเนี้ยแต่ว่าพวกผมมาเสียหายแล้วนะ ไม่เกี่ยวแล้วว่าใครจะแทงใครก่อนอ่ะ แต่อันนี้ผมเสียหายกันเต็มๆเลยนะ
อ่าผมผมเข้าใจครับลุงแต่ถ้าแต่ถ้าทางทางทางแก๊งอ่ะไม่ไปไม่เข้าไปแทรกแซงกับประชาชนก่อนอ่ะคือมันก็น่าน่าไม่เกิดเรื่องครับเท่าที่ฟังมาเมื่อวานนะ ผมผมไม่รู้ว่าทางแก๊งสองแก๊งอ่ะไปไปพูดกับลุงว่ายังไงแต่เมื่อวานเนี้ยที่ผมได้รับเรื่องอ่ะคือทางแก๊งอ่ะเข้าไปแทรกแซงก่อน
อ่าอ่าอ่าเข้าใจครับ
อ่าเนี่ยผม
ไม่แต่ว่าผมบอกผมบอกไปแล้ว
แจ้งให้ลุงทราบ
อันเนี้ยผมบอกไปแล้วว่า
อ่า
ผมไปฟังมาเรื่องจริงๆมาแล้วอ่ะไดมอนเฮดก็บอก เซิร์กก็บอก
ครับลุง
ว่าทางนั้นมามาแทงก่อนครับ
อ่าผมเข้าใจครับลุงแต่แต่เราก็แต่เราก็ต้องประชาชนมาสอบถามด้วย
ใช่แล้วก็แล้วก็ไอ้นี่ด้วยครับแล้วก็อะไรของไอ้เซิร์กอะไปแทงไดมอนด์เฮดก่อนด้วยอันนี้ผมเป็นพยานได้เพราะว่าแก๊งผมพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
ว่าว่าเซิร์กแทงไดมอนด์เฮดก่อนถูกไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับเออไอ้นั่นน่ะผู้หญิงของเซิร์กอะแทงไดมอนด์เฮดก่อน
ได้ได้
เซิร์กมาบอกผมเหมือนกันครับ
ครับครับ
ไม่เชื่อลองถาม เจ เค ได้เลย
ได้ได้ครับลุงได้ครับ
แล้วรู้สึกว่าผู้หญิงของเซิร์กอ่ะมั้งไม่รู้ก็มีเรื่องกับ เจ เค ด้วยนะ ก็มาแทงมาแทงคนในแก๊งผมด้วย
มาแทงคนในแก๊งด้วยใช่ไหมครับลุง
ใช่ใช่
ได้ได้ครับแต่แต่อันเนี้ยเราก็เหมือนแบบผมผมผมเข้าใจลุงผม
อันนี้ต้องมีหลักฐานอะไรไหมต้องมีหลักฐานอะไรไหมต้องมีหลักฐานอะไรไหม อันนี้ถามก่อนถามก่อนถามก่อน
หลักฐานเราลุงถ้าถามว่าหลักฐานมัน มันพอมีคนยืนยันได้ไหม
มีมีแก๊งผมไง ทุกคนเลยครับทุกคนในแก๊งเลยยืนยันให้ผมได้หมดทุกคนเลย
หลักฐานเป็นตัวบุคคลมันมันมันใช้เป็นหลักฐานไม่ได้ครับลุงเป็นตัวบุคคลนะนะ
อ้าวแล้วต้องหลักฐานแบบไหนอ่ะ
ต้องเป็น
ถ้าถ้าแบบเป็นรูปอย่างเงี้ยลุง
ตอนนี้ต้องเป็นรูปภาพ
รู้ไม่มีใครไปถ่ายทันครับ อันนี้ถ้าถ้าพึ่งทีซีไม่ได้พวกผมก็ต้องพึ่งกันเองแล้วถ้าอย่างนั้นนะ
ก็ทางทางทีซีรับเรื่องครับลุงแต่แต่เรื่องที่ว่าจะตั้งค่าหัวเนี่ยผม ผมตั้งให้ได้ครับลุงแต่ผมก็ต้องเรียกประชาชนมาถามก่อนว่าไอ้เรื่องที่เกิดที่ว่าทำให้ทางเดมอนเฮดกับ เจ เค ตีกันเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร
เกิดสาเหตุนี้อยู่แล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าผมผมเข้าใจครับลุงแต่เมื่อวานเนี่ยที่เซิร์ชเล่าอ่ะกับเดมอนเฮดเล่าเนี่ยคือทาง ทางแก๊งอาจจะเข้าไปแทรกแซงประชาชนก่อน ก็คือผมผมไม่รู้ว่าวันเนี้ยเขาเล่าให้ให้ลุงฟังว่ายังไงแต่เมื่อวานเนี้ยที่ผมได้ยินอ่ะคือแก๊งเข้าไปแทรกแซงก่อนครับ
อืม
แต่แต่ถ้าประชาชนเหมือนว่าสองคนนั้นเขาทำให้แก๊งเสียหายจริงพวกผมตั้งให้ได้ครับลุง
เสียหายครับเสียหาย
ก็งั้นเดี๋ยวขอขอชื่อครับลุงก็เดี๋ยว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคนมา
ชื่อมาได้ครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยแป๊บไปไหนเนี่ย
ทีซีอยู่ทีซีทีซีใหม่
เฮ้ยไอ้แป๊บไปไหนเนี่ยกูให้มึงไปหาชื่อมาเนี่ยสรุปยังไงน่ะ
ไม่มีใครรู้ชื่อครับลุง
ไม่มีเลยเหรอ
อยู่ปะวะหน้าหน้าบ้านเจเคอะ
ไอ้เหี้ยตามกูเข่าบ้านดี
ผมเองพี่ผมเองผมโดนไล่ผมโดนไล่
เฮียไม่พูดละ
ไล่อยู่เขาว่า
ไม่ก็พูดไปแล้วพี่กูพูดไปแล้วผมอยู่เหินโอเวอร์ตอนเนี้ยกำลังไปเหินโอเวอร์
อ๋อไม่ใช่
พี่งงไงพี่นึกว่าแก๊งอื่น
ซ่อมอ่ะตรงไหนซื้อกล่องซ่อมได้บ้างวะ
พวกมันค่ายทหารเต็มเลยนะออกไปทางสะพานเหล็กนะ
เฮ้ยแล้วไอ้ที่ตีกับไดมอนด์เฮดเนี่ยมันมันอะไรกันวะเนี่ย มีใครรู้ปะ
อะไรผมเล่าให้ฟังแต่ผมเล่าให้ฟังอยากรู้อะ
ถ้าถ้าเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงกูไม่เอาแล้วนะกูไม่อยู่แล้วนะแก๊งอะ ก็ยุบยุบไปเลย เพราะกูมาล่าค่าหัวเลยล่าไม่ได้เนี่ยเขาต้องการหลักฐานเนี่ย
ลุงไปฟังมาจากไหนประเทศมาเหรอพี่แกที่หายไปอ่ะ
ไม่ได้ฟังเนี่ยกูนั่งคุยกับทีซีอยู่เนี่ย ไก่แป๊บบอกกูเนี่ย
ผมพูดให้ฟัง
เอ้ยอยู่ไหนเนี่ยร่อนร่อนอยู่ไหน
เหินโอเวอร์อีกทีหนึ่งพี่โดนโดนไล่อีกรอบหนึ่งละเมื่อกี้หลุดไปละโดนไล่อีกรอบหนึ่งหน้าเหินโอเวอร์ไปหน้าสาราแดง
พี่อยู่ตรงเหินเขียวกำลังไปเหินยาว
ไปเอ่อจะไปงัดบ้านร้านเกม
ได้ได้ได้ เฮ้ยทำไมวองเงียบหมดวะเหรอเหรอเหรอ
พี่อยู่พี่อยู่
เรื่องที่อะไรกันไม่รู้แม่งไร้สาระจัดๆเลยไอ้เหี้ยก็ปัญญาอ่อนเลย ควรจะตีกันที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ไอ้เหี้ย เหี้ยเลอะเทอะมากเลยอะ